ท่านคงจะถึกอึดทนน่ะ
โอ้ข้าไม่ได้ถึกทนนะนะแต่เท้าเจ้ามันเบาจริงๆอะนะ
แน่สิข้าเป็นคุณหนูน่ะ
โทษทีน่ะ
โอ้
คุณหนูแต่รับใช้หมาฟังแล้วไม่ขึ้นเลยน่ะไม่หญิง
จะเพลงนี้จะเป็นด้วย
ตายเถอะท่านพี่
ความจริงคือเจ้ากลัวอะไรอยู่นะ
ข้าอนุญาตนะ
หืม มือไม้สั่นไปหมดแล้วน่ะกลัวอะไรอ่ะ
เอางี้เบลลี่เจ้าตามข้ามา
ข้าก็เป็นแค่ตำรวจอ่ะ กลัวอะไรหรือ
เจ้าตามข้ามาเลยนะ เดี๋ยวน่าจะเผลอขู่เจ้าเยอะนะฮะมานี่เลย
นาง ยั่วยวนโมโหข้าเหลือเกินนะ
ใจเย็นๆนะ
เขาเรียกว่าคนเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
โอ้
มีปัญหาไม่ต้องมาวิ่งเต้นมาแจ้งความแล้วกัน
ให้ตายสิมาบาโล
พฤติกรรมแบบนี้
นางพวกนี้มันขี้ขลาดชะมัดเลยอะ รับใช้หมานะ
ปกคาปกว่าไม่ต้องการเจ้าหน้าที่อยู่แล้วว่าปกครองดูแลกันเองอะ
ปากดีใช่ย่อยเนี่ยเจ๊ก
เคยลองหรือไงทำไมเจ้ารู้ทำไมอ้วนรู้ทำไมรู้รู้
อะไรอะขนาดพูดยังพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
คือพูดไม่รู้เรื่อง
น่าจะเมาอยู่นะสิ่งที่ดูดเนี่ย
อ๋อ
เออนี่แม่หญิงดูไม่ดีเลยดูไม่งามนะ
ดูตัวเองกล่องหรือไง มีสภาพเนี้ยเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ โดนโจงอุ้ยโดน อดีต กลุ่มของตัวเองจับมา หมดสภาพเลยนะ
อืมรู้ไหมทำไมฉันถึงออกมา
เป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเนี่ย ไหวพริบไม่มีเลยนะ
อืม ไหวพริบเรื่องอะไร
อืม โอ้ย้อนกลับไปคิดสิ ยืนให้พวกข้าจับดื้อๆเลยเนี่ย
อ้าว ถ้าข้าขัดขืนตรงนั้นก็กลัวพวกเจ้าจะกลัวเกินไปอะนะลำพังแค่นี้ยังทำอะไรไม่ได้เลยมีปัญญาแค่จับมัดเชือกแล้วก็นั่งดูนะ
โอ้ โอ้ โอ
แล้วก็รอฟังคำสั่งจากหมานะ
้ โอ้ โอ้เขาชอบนางเขาชอบนางนางพูดดีเนี่ย
ใช่ใช่น่ะ
ดีจังเลยอ่ะ
ลีลีน่ะ
โอ้พวกนี้เสแสร้งเก่งนะมาบาโล
พูดต่อได้ไหมน่ะ โอ้นางพูดดีจริงๆข้าอยากฟัง เอาต่อสิเอาต่อเลย อีกสักหน่อยนึงนะคุณตำรวจ
ว่ารอไล่ว่ารอไล่แล้วสุดตรงหมกมวงยังมีมวงที่สองอีกอะ
อะไรคือรอไล่วะเนี่ย
โอ้เขาเหยียดคำพูดคุณน่ะคุณหวัง
รอได้
ไม่เป็นไรหรอกว่าเข้าใจอะ
อืม
มีเจ้าหน้าที่
เรียกทำไม
โอ
ยังไม่มีใครตอ้บได้เลยเนี่ยว่าต้องการอะไรจากพวกฉันแค่นี้เอง
นักหนา
แม่นางช่างเหยียดสินะ
อืม
แต่รอเจ้านายอ้วมากล่อง
อุปนิสัยเป็นยังไงล่ะเนี่ย
อ๋อรู้จักข้าดีหรือเปล่าถึงได้พูดอย่างนั้นนะไม่หญิง
อ๋อรู้ไม่ดีหรอกนะแค่ดูจากการกระทำและคำพูดของท่านน่ะ นั่นแหละมันเป็นการบ่งบอกว่าตัวท่านมันเป็นยังไง จริงหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ให้ตายสิมาบาโลข้าชอบจังเลยน่ะ
เออ
โอ้คำพูดก็เริ่มเหมือนข้าแล้วสินะ
เหมือนนางว่าตัวนางเองนะ
อืม
พวกข้าแค่จับตัวมามีแต่นางนี่แหละนะที่พูดเนี่ยพวกข้ายังไม่พูดอะไรเลย
อ้าวมีปากก็พูดสิ
นั่นสิ
จะให้เป็นใบ้หรือไงเนี่ย
จริงๆถ้าเจ้าไม่พูดก็ไม่ได้คิดหรอกนะว่าเจ้าเป็นใบ้
โอ้ตอนนี้ก็ไม่ดูตัวเองเลยนะเจ้าก็พูดเหมือนกันนะ
โอ้ข้าพูดเพราะว่าข้าตอบเจ้าน่ะถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่ต้องการคำตอบก็ตาม
แล้ว ไม่มีใครตอบฉันเลยฉันถามไปห้ารอบแล้วต้องการอะไรจากพวกฉัน
โอ้ไม่รู้เลยน่ะคุณตำรวจ